เคครับ มาดูข้อสอบจากสนามสอบอื่นๆบ้างนะครับ ปกติเนี่ยครับ เวลาเราดูเฉลยข้อสอบเนี่ย มักจะเน้นที่ข้อสอบสนามหลักใช่ไหมก็คือ 9 วิชาสามัญกับ PAT 2นะครับ แต่จริงๆแล้วสนามอื่นๆครับก็มีการออกนะครับ แล้วก็นำความรู้ที่มาใช้เนี่ยซ้ำกับแนวของ 9 วิชาสามัญกับ PAT 2เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่จะลองคัดมานะครับว่าสนามสอบต่างๆเนี่ยข้อไหนที่น่าสนใจนะครับ น่าจะมาประยุกต์ใช้ในการสอบ 9 วิชาสามัญกับ PAT 2ได้นะ ซึ่งแน่นอนครับ หลายคนเนี่ยก็ต้องเน้นที่ PAT 2 9 วิชาสามัญเป็นหลักก่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในสนามอื่นๆเนี่ยครับมันก็มีข้อที่น่าสนใจ มีความรู้แล้วก็ช่วยเราสามารถฝึกวิเคราะห์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะลองหานะครับข้อสอบที่น่าสนใจเนี่ยจากสนามต่างๆ เอามาเฉลยให้น้องดูด้วยนะครับ จะได้เป็นการเพิ่มความรู้แล้วก็ช่วยในการขยายแนวคิดแล้วก็การวิเคราะห์ให้กว้างมากขึ้นนะครับ เวลาเจอข้อสอบ9วิชาสามัญเนี่ยที่อาจจะหลุดแนวเดิมบ้าง หรือว่าอาจจะวิเคราะห์ในลักษณะที่แปลกไปบ้าง จะได้สามารถรับมือได้นะครับ ก็ลองมาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสอบนะครับที่ใช้ในการแข่งขันตอบปัญหาวันอนันทมหิดลนะ ที่น่าสนใจสำหรับข้อนี้ครับก็คือ มีการเอารูปเนื้อเยื่อมาให้ครับ หลายคนเนี่ยไม่ถนัดนะครับในการดูพวกเนื้อเยื่อนะ เดี๋ยวตรงนี้ครับจะมาชี้ให้ดู อย่างรูปเนี้ยครับเวลาเราดูเนี่ยให้สังเกตก่อนครับว่าลักษณะเด่นนะครับของมันเป็นยังไงนะ อย่างตรงนี้ครับลักษณะเด่นที่เราเห็นเนี่ยก็คือ จะมีลักษณะครับ เหมือนกับว่าเป็นวงๆใช่ไหมเป็นวงๆแยกกันออกมานะครับ เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมอันนี้วงหนึ่ง อันนี้ครับเห็นเป็นวงหนึ่ง อันนี้ก็จะเห็นเป็นอีกวงหนึ่งนะครับ เห็นไหมหลักๆนะครับ พยายามมองให้ออกครับว่าลักษณะเด่นที่เข้ามาเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับ อันนี้เราเห็นครับว่ามันแบ่งโซนเป็นวงๆครับ แล้วตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงช่องว่างระหว่างวงเนี่ยครับเป็นส่วนที่เขาชี้ให้ดูครับ จะเห็นว่ามีเซลล์อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงช่องว่างระหว่างวงๆตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มเซลล์กลุ่มหนึ่งนะ เป็นส่วนที่เขาถามครับว่าไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเซลล์ที่ใช้ในการผลิตฮอร์โมนอะไรนะครับ พี่ต้องการบอกนะครับว่าเวลาเจอเนื้อเยื่อพวกนี้เนี่ยให้เราลองพยายามครับมองที่เนื้อเยื่อก่อนว่าจุดเด่นของเนื้อเยื่อเนี่ยที่เขาต้องการจะเอามาให้เราดูเนี่ยครับจุดเด่นของมันคือส่วนไหนนะครับ อย่างเนี้ยจุดเด่นที่ชัดเจนครับก็คือมันมีการแบ่งโซนเป็นวงๆครับ แล้วก็ชี้ไปที่กลุ่มเซลล์ที่อยู่ระหว่างวงตรงนี้ครับเห็นไหมช่องว่างตรงนี้นะโอเคนะครับ หลายคนครับเวลาเจอภาพเนื้อเยื่อเนี่ยอาจจะคิดว่าเนื้อหาตรงนี้มันถามซับซ้อนเกินไปหรือว่าเกินหลักสูตรเกินไปแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูพวกรูปไดอะแกรมหรือว่าอ่านหนังสือดูรูปต่างๆมาเยอะครับ จะพอจับ concept ได้ครับว่าเนื้อเยื่อเนี่ยของแต่ละบริเวณนะครับ บางทีมันก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของมันครับ อย่างตรงนี้เนี่ยมันมีลักษณะแบ่งโซนเป็นวงๆใช่ไหมอย่างที่พี่ให้ดูนะครับว่าต้องมองหา ลักษณะเด่นของรูปเนื้อเยื่อก่อนครับ อันนี้ลักษณะเป็นวงแล้วก็ที่ช่องว่างของมันเนี่ยมีกลุ่มเซลล์อยู่ หลายคนครับ ดูรูปมาเยอะเนี่ยจะจับหลักได้ครับว่าอันนี้คือลักษณะของอัณฑะครับโอเคไหมเป็นลักษณะนะครับของเนื้อเยื่อที่จัดมาจากส่วนของอัณฑะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีทั้งส่วนที่สร้างสเปิร์มแล้วก็สร้างฮอร์โมนเพศชายอยู่ครับที่โครงสร้างของอัณฑะนะไอ้ส่วนบริเวณท่อตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยคือส่วนที่มีการสร้างตัวสเปิร์มครับ แล้วก็ช่องว่างตรงนี้ครับ กลุ่มเซลล์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนเพศชายครับโอเคไหม แบบนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ารูปเนื้อเยื่อที่เขาเอามาเนี่ยไม่ได้เกินหลักสูตรนะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่เราต้องท่องกันอยู่เลยนะก็คือ จะมีส่วนครับที่เป็นท่ออย่างนี้เนี่ยเรียกว่า seminiferous tubule ครับเป็นส่วนที่สร้างสเปิร์มแล้วก็กลุ่มเซลล์ครับที่อยู่ข้างๆตรงนี้เนี่ยที่อยู่ตรงช่องว่างตรงนี้นะครับคือ Leydig cell ครับเป็นเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนเพศชายนะโอเคไหมครับซึ่งเราก็ต้องท่องกันอยู่แล้วนะครับ เวลาอ่านหนังสือนะ ดังนั้นเวลาอ่านหนังสือเนี่ย ดูรูปดีๆนะครับว่ารูปของมันเนี่ยวางตำแหน่งเนื้อเยื่อ วางตำแหน่งเซลล์ยังไงนะครับ ตรงนี้ 9 วิชาสามัญหรือว่า PAT 2เนี่ยสามารถเอามาถามได้นะครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นรูปขาวดำด้วยนะ ดังนั้นพยายามจับ concept ให้ได้ครับว่ารูปเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยลักษณะเด่นของมันเป็นยังไงนะครับ อย่างข้อนี้ครับ concept หลักก็อย่างที่พี่บอกไปครับก็คือจะเห็นว่ามันมีการแบ่งโซนเป็นวงครับแสดงถึงท่อนะ แล้วก็มีช่องว่างครับ ช่องว่างของมันเนี่ยมันมีเซลล์กลุ่มหนึ่งอัดแน่นอยู่นะครับ ซึ่งมีหน้าที่เฉพาะของมันนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะนะครับของเนื้อเยื่อที่อัณฑะครับโอเคนะก็ลองกลับไปทวนกันดูนะครับ เวลาอ่านเนี่ยก็อย่ามองข้ามนะครับ ภาพไดอะแกรมหรือว่าภาพเนื้อเยื่อที่อยู่ตามหนังสือนะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยเราทบทวนความรู้แล้วก็มีโอกาสนะครับ หยิบมาถามตรงๆ แบบข้อนี้ได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูครับว่าไอ้ภาพเนื้อเยื่ออย่างนี้เนี่ยเวลาตัดเนี่ยครับเขาตัดมาดูยังไงนะ อันนี้เป็นลักษณะของอัณฑะใช่ไหมอัณฑะตรงนี้คือผ่าเห็นด้านในนะครับ ด้านในของมันนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นท่อแบบนี้อยู่ครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ seminiferous tubule ครับส่วนนี้นะ seminiferous tubule ครับขดไปขดมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของ seminiferous tubule แต่ทีนี้ครับหลายคนเนี่ยมองรูปจะเห็นว่ามันก็เหมือนเป็นท่อท่อเดียวนะครับ เป็นท่อท่อเดียวนะ แต่ว่ามันยาวขดไปขดมา แต่ทำไมครับ เวลาเราดูในเนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยลักษณะของมันเหมือนกับว่าเป็นท่อหลายๆท่อครับเพราะวงหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับเป็นท่อหนึ่งใช่ไหมวงหนึ่งก็เหมือนเป็นท่อหนึ่งนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะสับสนครับว่า ในอัณฑะเนี่ยมันมีท่อครับก็แค่ท่อเดียวตรงนี้เห็นไหมท่อเดียวแต่ว่าขดไปมา แต่ว่าทำไมในรูปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีท่อหลายท่อเลย อันนี้ต้องจินตนาการให้ออกครับว่าเวลาเขาตัดเนื้อเยื่อเนี่ย สมมติเขาว่าตัดเนื้อเยื่อนะครับ เวลาตัดเนื้อเยื่อเนี่ยจะตัดเป็นแผ่นบางๆใช่ไหมสมมติว่าตัดมาจากส่วนนี้ครับ ตัดส่วนนี้มานะ ตัดส่วนนี้มาครับ ตัดมาแล้วเนี่ย เราลองมาขยายดูครับ จะได้รูปนี้ออกมานะครับโอเคนะ รูปนี้นะครับ เป็นรูปที่เราตัดเนื้อเยื่อส่วนนี้มานะครับโอเคไหมได้เป็นรูปนี้ออกมานะ เป็นเนื้อเยื่อแผ่นบางๆนะครับ ที่ได้จากการตัดมานะ แล้วมาทำเป็นสไลด์ครับ ทีนี้เนี่ยไอเนื้อเยื่อตรงนี้ครับ มันสามารถพลิกกลับไปกลับมาได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นวัตถุนะครับที่เราตัดออกมาจากตัวอัณฑะแล้วนะสมมติว่าพลิกกลับมาครับพลิกกลับหัวกลับหางนะครับ อย่างนี้ครับ จะได้รูปนี้ออกมานะ สามารถพลิกได้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอพลิกเสร็จเนี่ยก็มาทำเป็นสไลด์ครับทำเป็นสไลด์ครับ แล้วก็ส่องลงมาครับ ส่องลงมาดูครับ โดยเราจะมองจาก top view ตรงนี้นะครับ การที่เรามองจาก top view ตรงนี้ครับ มันให้เราสามารถเห็นเป็นภาพอย่างรูปนี้ได้ครับ เห็นไหมลองดูนะ อันนี้ครับเป็นลักษณะของท่อมันครับ ท่อมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยครับมันเป็นลักษณะขดกันอย่างนี้นะ แต่ว่าพอตัดเป็นแผ่นสไลด์แล้วเนี่ย เราสามารถพลิกกลับไปกลับมากลับหัวกลับหางได้ครับ เราก็ลองพลิกกลับหัวกลับหางมาดู แล้วก็ทำเป็นสไลด์เสร็จแล้วครับ พอเป็นสไลด์เนี่ยก็ส่องกล้องดูครับ ส่องกล้องดูก็คือการมองจากด้าน top view นะครับ มองลงมาอย่างนี้นะ ภาพที่ได้ครับก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เป็นท่อหลายท่ออยู่ติดกันครับ แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ท่อทั้งหมดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะ มันคือท่อท่อเดียวกันครับที่โดนตัดนะครับแบบ cross section ครับทำให้เห็นมีลักษณะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นท่อหลายท่อนะ แต่จริงๆแล้วมันคือท่อที่เคยเชื่อมกันครับ แต่ว่าโดนตัด cross section แล้วมองลงมาจาก top view เนี่ยก็เลยเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นวงท่อหลายวงที่อยู่ติดกันนะโอเคนะครับ ตรงนี้พอแยกออกนะครับว่าลักษณะเนี่ยครับจากสไลด์ที่เราเห็นเนี่ยกับวัตถุนะครับ ตอนที่อยู่ในอวัยวะเนี่ยครับมันมีลักษณะสัมพันธ์กันยังไงนะ หลายคนนะครับนึกภาพไม่ออกเนี่ย จะส่งผลครับให้วิเคราะห์เนื้อเยื่อผิดไปได้เลยนะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะเผื่อใครที่มองภาพไม่ออกนะครับ จะได้ไม่สับสนนะ เพราะว่าเวลาดูจริงๆเนี่ยครับเราดูนะครับเนื้อเยื่อที่ผ่านการ cross section แล้วมองลงมาครับจาก top view นะ ภาพที่ได้เนี่ยก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคไหมหลายคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้ แต่ว่าหลายๆคนยังจินตนาการไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องขออธิบายเสริมไว้นะโอเคครับ ทีนี้ในส่วนของพวก Leydig cell ครับ Leydig cell เนี่ยก็คือเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับ จะอยู่ที่บริเวณนี้ครับ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะ มันก็อยู่ที่บริเวณจุดส่วนนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมอยู่ระหว่างท่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของ Leydig cell ครับ ลองดูจากรูปไดอะแกรมนะครับ อันนี้นะ จะเห็นครับว่า Leydig cell เนี่ยเราก็สามารถมองเห็นได้นะครับ จากเนื้อเยื่อที่เราตัดมาตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะอยู่รอบๆครับ รอบๆบริเวณท่อของ seminiferous tubule นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถเห็น Leydig cell ได้ครับ ซึ่ง Leydig cell ครับจำไว้นะครับ ตัว Leydig cell ไม่ได้อยู่ภายใน seminiferous tubule นะครับ Leydig cell อยู่นอกท่อนะ เห็นไหมอยู่นอกท่อนะครับ เวลาเขาชี้เนี่ยครับเซลล์ที่อยู่นอกท่อตรงนี้เนี่ยให้เดาไว้เลยครับว่าน่าจะเป็น Leydig cell นะครับ ซึ่ง Leydig cell ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะ ส่วนตัวท่อครับ ตัวท่อตรงนี้นะครับ ก็คือ seminiferous tubule ครับ เป็นส่วนที่มีการสร้างตัวสเปิร์มครับ เห็นไหมภายในท่อเนี่ยมีการสร้างตัวสเปิร์มครับ ในท่อ seminiferous tubule เนี่ยจะสร้างสเปิร์ม ส่วนเซลล์ด้านนอกครับที่อยู่ติดๆกันตรงนี้เนี่ยอยู่นอกท่อนะครับ Leydig cell จะสร้างฮอร์โมนเพศชายนะ ที่จริงครับที่ส่วนของ seminiferous tubule นะครับจะเห็นว่ามันมีบริเวณนะครับที่เป็นตัวสเปิร์มอยู่อย่างนี้เห็นไหมอันนี้นะครับเป็นลักษณะของตัวสเปิร์มนะ เราลองมาดูครับที่เนื้อเยื่อเนี่ยตรงนี้ก็สามารถมองเห็นตัวสเปิร์มได้นะครับส่วนนี้ครับคือตัวสเปิร์มครับเห็นไหมตรงนี้นะครับหัวของมันนะแล้วก็มีหาง flagellum ตรงนี้ครับก็เป็นตัวสเปิร์มได้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้นะครับเป็นลักษณะของตัวสเปิร์มนะที่เจริญเติบโตครับอยู่ภายใน seminiferous tubule นะครับตรงนี้เป็นตัวที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อเยื่ออัณฑะแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเห็นตัวสเปิร์มนะแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตตรงนี้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับการสังเกตเห็นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ช่วยยืนยันแล้วครับว่าเป็นเนื้อเยื่ออัณฑะแน่นอนแต่ว่าถ้าสังเกตไม่ออกนะครับบางทีรูปขาวดำเข้ามาเนี่ยอาจจะมองได้ยากนะก็อย่างที่บอกไปครับว่าเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมันเนี่ยก็คือแบ่งโซนครับเป็นวงๆอย่างนี้แล้วก็มีเซลล์ครับแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างวงนะครับส่วนของ Leydig cell ตรงนี้นะอันนี้ก็ช่วยบอกได้ครับว่าเป็นลักษณะของเนื้อเยื่อที่อัณฑะนะส่วนการมองตรงกลางตรงนี้ครับถ้าเห็นเป็นตัวสเปิร์มได้เนี่ยอันนี้ก็ช่วยยืนยันได้ครับว่าเป็นเนื้อเยื่ออัณฑะแน่นอนครับ โอเคครับข้อนี้ก็มีปัญหาแล้วครับถ้าเรารู้ว่าตรงนี้คือ Leydig cell ก็ตอบได้แล้วครับว่ามันจะสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เป็นฮอร์โมนเพศชายครับก็ตอบข้อ3นะ โอเคนะครับหลายคนเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าอ่านหนังสือมาเยอะแล้วมีการเปรียบเทียบรูปหนังสือนะครับกับรูปที่เป็นเนื้อเยื่อได้เนี่ยก็จะมีปัญหาสำหรับข้อนี้นะครับแต่ว่าหลายคนเวลาเจอภาพเนื้อเยื่อเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไปไม่ถูกนะครับพี่เลยต้องมาให้หลักการนิดนึงว่าเราต้องมองหาครับว่าส่วนที่เป็นลักษณะเด่นเนี่ยของเนื้อเยื่อที่เขาเอามาให้มีลักษณะยังไงนะครับแล้วก็พยายามเปรียบเทียบดูนะครับกับหนังสือหรือว่ารูปที่เราเคยอ่านมาครับว่ามันสอดคล้องกับรูปตัวไหนนะโอเคนะครับดังนั้นครับเวลาอ่านหนังสือเนี่ยอย่ามองข้ามพวกรูปไดอะแกรมหรือว่ารูปเนื้อเยื่อที่เขาให้มานะ9วิชาสามัญ PAT 2หยิบมาถามได้นะครับหยิบภาพเนื้อเยื่อเนี่ยมาถามเราได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยรูปเนื้อเยื่อค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันใช่ไหมและที่สำคัญครับรูปที่เข้ามาเนี่ยมักจะเป็นรูปขาวดำนะครับดังนั้นการพยายามจำครับลักษณะของรูปว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นยังไงเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับในการวิเคราะห์ข้อสอบนะอันนี้ก็ฝากให้กลับไปทวนดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพี่พี BioCover ก็ได้นะครับติดตามได้2ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับพี่มีการอัปเดตใหม่นะครับให้ตรงกับหลักสูตรสสวทปัจจุบันนะดังนั้นครับน้องสามารถเลือกซื้อนะครับคอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับบทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับนอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสนาม9วิชาสามัญนะครับ PAT 2หรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับเพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม .4 ม .5 ม .6 แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น 2 เล่มครับ เทอม1เทอม2 แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น 3 เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับเพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับแล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆ ไปเจาะประเด็นนะครับ ทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ 3 ปีครับ แต่ว่าภายใน 3 ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ 3 ปี ซึ่ง 3 ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม .4 ถึงม .6 นะ ที่สำคัญช่วงม .4 ถึงม .6 นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover ข้อมูลทุกอย่างในชีวะมปลายหรือว่า add มาที่ ID นะครับสมัครทางไลน์โดยตรงก็ได้นะ add มาที่ ID BioCover นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็สามารถมาถามได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ